สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาสอนเทคนิคการทำงาน landscape นะครับ ง่ายๆนะครับในโปรแกรม SketchUp ด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า Topo Shaper นะครับ ตัวนี้นะครับ Topo Shaper แล้วก็จะมีนะครับในส่วนที่เป็นนะครับ Profile Builder นะครับตรงนี้นะครับเอาเราลองมาดูนะทำยังไงครับ เดี๋ยวผมกด R สี่เหลี่ยมก่อนนะครับ กด R สี่เหลี่ยมก่อน ในพื้นที่ที่เป็นขนาดประมาณ สี่ สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับหรือ หนึ่งไร่ สี่สิบ สี่สิบ นะครับ Enter โอเค บริเวณนี้แหละนะครับ ผมใช้คำสั่ง freehand นะครับ ลากแนว contour ของโมเดลที่จะสร้างนะครับ จริงๆแล้วไฟล์ตรงนี้เราเอามาจาก AutoCAD ได้นะครับ เราสามารถจะดึงไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี เข้ามาข้อมูล Survey นะครับ แล้วก็มาพอร์ตได้ แล้วก็จริงๆแล้วเอามาเป็น point ได้ด้วยนะครับพิกัดนะครับสามจุดนะครับ x y z เนี่ย เราสามารถดึงมาจากกล้องได้เลย โอเคครับ มาได้แล้วตอนนี้เราต้องตามไปลบเส้นบริเวณนี้ให้หมดนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมี extension ที่ชื่อ เอช ทู อยู่ เลือกสามตัวรัวๆนะครับ แล้ว เอช ทู ตรงนี้นะครับ ฟรีนะ แล้วกดบริเวณนี้ครับ คลิก มันจะลบเส้นเกินให้หมดเลยนะครับ เรียบร้อยละ step แรกผ่านไปนะครับ ต่อไปครับ ไปกำหนดระดับครับ คลิกสามทีรัวๆนะครับ กดที่ Topo Shaper บริเวณนี้ครับ คลิก จะได้มานะครับ ให้กดตัว Z Edit ของ Topo Shaper ครับ และตอนนี้เราก็จะมีนะครับระดับให้เรากำหนด ตอนนี้ต้องการให้ contour นะครับต่างกัน หนึ่ง เมตรนะครับ หนึ่ง เมตร โอเคครับ มันจะไล่จาก ศูนย์ หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ เราก็คลิกเลย เส้นนี้คือเส้น ศูนย์ หนึ่ง เห็นไหมครับ สอง แล้วก็ สาม เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็กด enter มันจะ generate ให้เราเลยครับ auto เลย แล้ว enter อีกทีครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้แนวขึ้นมาเลยเป็น contour นะครับ ตอนนี้ผมก็จะลบในส่วนที่ผมไม่ต้องการทิ้งไปก่อน แล้วก็ลบนะครับบางส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไป เหลือแต่แนวที่เป็น contour ขึ้นมานะครับ ง่ายๆเลยตรงนี้ เราสามารถใช้ extension อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อ contour นะครับทำได้อีกอันหนึ่งแต่เดี๋ยวผมทำให้ดูตอนหลังนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะทำแนวของรั้วครับนะครับ ผมกด arc นะครับ two point arc หรือตัว A นะครับ ลากเส้นแนวรั้วที่โค้งๆขึ้นมานะครับ ไปตามแนวของพื้น โอเคครับ และนี่คือแนวรั้ว แน่นอนแล้วครับ ปกติเนี่ยเราไม่สามารถจะเขียนแนวรั้วได้นะครับ บนแนวของ contour เพราะว่ามันเขียนยากนะ เราต้องใช้ extension ที่ชื่อ เออไม่ใช่ extension ดิ เครื่องมือที่ชื่อว่า sandbox นะครับ เขาเรียกว่าคลิกที่เส้นก่อนนะครับ แล้วกดไปที่คำสั่ง tool แล้วมองหาคำว่า sandbox ครับ sandbox sandbox แล้วออกคำสั่ง drag ครับ เพื่อเอาเส้นประทับลงไปบนนะครับ แนวของที่ดินตรงนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น ต่อไปครับ เราต้องการสร้างรั้วใช่ไหม เราก็ไปที่ profile builder profile builder นี่เทพมากนะครับ มันมี assembler ให้เราเลือกครับ นี่ครับ พี บี assembler ก็คือส่วนประกอบ auto นะครับ ตรงนี้ครับ พี บี assembler จะได้มานะครับให้เราเลือกนะครับไปที่นะครับ แว่นขยายตรงนี้ แล้วให้เราเลือกหา Assembler ที่เรามี ถ้าไม่มีนะครับกดบริเวณนี้ครับ get profile assembler มันจะลิงก์เข้าไปที่เว็บของนะครับเจ้าของโปรแกรมนะครับ แล้วกดคำว่า assembly ตรงนี้ มันก็จะมีให้เราโหลดนะครับ เยอะแยะเลย ตอนนี้ผมก็เลือกดูว่าจะเอาอะไรดี อ่าผมเอารั้วตรงไหนดีนะนะครับ โอเครั้วนี้สวยดี อ่านี่ดีกว่านี่เอานี้ดีกว่าครับนะ กดคลิกครับ แล้วกดดาวน์โหลด เลือกเวอร์ชันที่ต้องการครับ แล้วก็เลือก save นะครับ ผมเลือก save ไว้ที่ Desktop แล้วก็บันทึก เมื่อบันทึกแล้วนะครับ กลับมาที่โปรแกรมนะครับ SketchUp นะครับ ตอนนี้เราก็จะมีนะครับ ถ้าเราเลือกไปที่ในส่วนที่เป็น Desktop เราก็จะมีนะครับ Open รั้วที่สร้างขึ้นมาไว้ให้เราคลิก เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว ได้รั้วแล้ว ต่อไปครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในของ face ตรงนี้นะฮะ แล้วใช้คำสั่ง Smart Path นะครับ Select ของ Profile Builder ครับตรงนี้มีสำคัญมากนะ เพราะว่าถ้ามีตรงนี้เหนื่อยแย่เลยนะครับเนี่ย Smart Path Select นะครับ คลิก แล้วก็คลิกบริเวณนี้ครับ ที่เส้น แล้วมันจะเลือกให้เส้นให้เราที่ทางครับ ให้เราเลือก นะครับ ไม่งั้นเหนื่อยเลยนะครับ ต้องเลือก เยอะเลย แล้วก็เลือกไปเรื่อยๆตามทางที่เราต้องการทำเป็นรั้ว โอเคครับ เมื่อได้แล้วนี่คือ select แล้ว กดคำสั่ง build along path คลิก ครับ เรียบร้อยครับ มันจะสร้างรั้วให้เราอย่างรวดเร็วเลย ออโต้เลยครับ เห็นไหมครับ และนี่คือกลยุทธ์ง่ายๆในการทำงานนะครับ จากนั้นมาเดี๋ยวผมจะลองทำนะครับ ในส่วนที่เป็น contour ไปที่คำสั่ง extension นะครับ แล้วก็ add contour นะครับ ตัวนี้ extension เสริมมีตัวหนึ่งนะฮะโหลดได้ฟรีนะครับ ผมรีวิวหลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็ระยะ ศูนย์จุดห้า แล้วกัน โอเค สักครู่นะครับ มันจะ generate ให้ ก็เมื่อกี้เราระยะระดับก็คือบวกสามนั่นเองเนี่ย ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็จะมีประมาณสัก หก ใช่ไหมหกแนวใช่ไหมครับ อ๋อ ผมลืมเอารั้วออกไปหรือเปล่าเอ่ย มันเลยทำให้ช้าครับ มันก็เลย generate กับรั้วเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ต้องระวังนะครับ เพราะว่าโปรแกรม SketchUp เนี่ยนะครับ มันทำงานเนี่ยนะครับ มันต้องใช้การประมวลผลนะครับ ก็เอาละครับ ไม่เป็นไรนะ อันนี้เรียนรู้ไว้นะครับ เทคนิคตรงนี้นะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไฟล์ตรงนี้ไว้ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ลองโหลดไปศึกษาดูนะครับ แล้วก็ Profile Builder นะครับ ในตอนและที่แล้วนะของวันนี้เนี่ยผมทำเรื่องเกี่ยวกับเหล็กให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำเป็น landscape ก็ได้นะครับ นั่นเองเนี่ยวันนี้นะครับมันถึงจุดที่เราต้องเรียนรู้ SketchUp ในแนวทางใหม่ๆแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ